สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่าคนที่มาเห็นคลิปนี้ ความโชคดีใดจะมาเยือนคุณเร็วๆนี้ อ่าหลังปีใหม่แล้วหลังตรุษจีนแล้วเนาะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกันได้แล้วเนาะ ความเฮงความปั๊วปังอะไรจะเข้ามา หน้ากลมได้อีกอะ แต่อย่ากลมกว่านี้เลย เต็มกล้อง วิ บางท่านรอการตั้งครรภ์อยู่หรือเปล่าคะมีโอกาสนะมีโอกาสนะ เปอร์เซ็นต์คือไม่ได้บอกว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่แบบว่ามีโอกาสที่จะมีบุตรเนาะที่แบบว่ารออยู่อะไรเงี้ยแต่ว่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์ ไพ่เด็กไพ่เด็กขึ้นมาไพ่เด็กอุ้ยอยากได้ลูกสาวหรือเปล่าไพ่เด็กผู้หญิงนะคะเขากำลังรอมาเกิดนะโอ้ยความปั๊วปังกำลังจะเกิดขึ้นเนาะ โอ้ยใครที่ทำเกี่ยวกับของเก่าเหล็กโลหะนะคะอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์อะไรพวกนี้ก็ดีนะดีนะเพียงแต่ว่างานแบบบางทีอาจจะมีความเครียดนิดนึงนะเราจะบอกว่าปังซะเลยทีเดียวมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะมันนิดนึงมีนิดนึงอ๋อบางทีพองานมันเยอะออเดอร์มันเยอะหรือโน่นนี่นั่นมันวุ่นวายไปหมดบางทีทำงานผิดพลาดมั่งอะไรมั่งนะคะมันก็อาจจะมีบ้างเนาะ เออควบคุมแบบควบคุมลำบากนะคะหรือบางท่านบางรายเนี่ยมีลูกน้องก็ไม่ได้อย่างใจนะ หรือไม่ท่านบางท่านบางรายก็ถูกคนเอารัดเอาเปรียบนะแบบเจอแต่คนที่บางทีเจอลูกค้าโอ๊ยลูกค้าอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้ทำตามไม่ถูกเลยนะคะเพราะความที่ออเดอร์เพราะความที่อะไรโน่นนี่นั่นมันเข้ามาเยอะนะคะจะมีอะไรมากกว่าหนึ่งทางเข้ามาไม่ว่าจะเป็นความรักอะไรก็แล้วแต่นะสุขภาพถือว่าดีแต่ก็อยากให้ระวังเรื่องของอ่าเกี่ยวกับปวดหัวไมเกรนอะไรพวกนี้หน่อยเพราะมันเครียดไงนะคะทำงานใส่ตัวแทบขาดเลยนะแต่มันก็มาพร้อมกับความ ความสำเร็จอะนะมาพร้อมความสำเร็จโอ้มาพร้อมความสำเร็จจริงๆถึงแม้ว่าจะแบบกลัวๆอยู่บางทีบางอย่างอะไรก็ไม่กล้าลงเต็มที่นะแต่บอกเลยว่ามาพร้อมความสำเร็จแต่ความสำเร็จนี้มาพร้อมกับความเหนื่อยนะคะความคิดมากหรือว่าการที่จะต้องใช้ไอเดียใช้อะไรสารพัดเลยแล้วก็จะต้องเป็นคนที่คอยบัญชาการคอยสั่งงานบางทีลูกน้องไม่ได้อย่างใจต้องลงมือไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะความปั๊วปังเลยเท่าที่สรุปได้นะ ความสำเร็จ การออเดอร์การงานหรือความรักหรืออะไรที่แบบรออยู่นะมันจะเข้ามานะคะมันจะเข้ามานะอาจจะมีอะไรที่แบบบางทีที่คาดไม่ถึงเข้ามาด้วยทั้งสิ่งที่เราคิดไว้อยู่แล้วนะคะมันเลยทำให้เราคิดมาก